มาจ้าพี่น้องมื้อนี้น้องดาสิพาไปเบิงต้นบักนาวน้อยน้องดาจ้าปลูกไว้ต้นหนึ่งดกดกจ้าพี่น้องมึงดูพุ่นนะนี่นี่นี่น้องดาปลูกไว้อืมเป็นตาสะอ่อนหลายจ้าพี่น้องมึงดูพุ่นนะขนาดแบบน้องดาเก็บไปใส่ตำบักหุ่งใส่ยำดูอยู่เด้จ้าพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็หลายปลูกไว้นี่ <coughs> น่าจะสองสามปีแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ต้นน้อยๆอยู่ หน่วยหลายหลายจ้ะพี่น้อง กินกับบ่ทัน มาชมบรรยากาศตอนเช้าจ้ะพี่น้องฝนตก บ้านน้องดากับฝนตกบ่หยุดเลยค่ะ อันนี้ผักขาค่ะพี่น้อง เก็บดูหลาย เก็บดูหลายยอดแต่บ่มี นี่พอเราตัดไว้ ตัดไว้ให้มันปรุงใหม่แหม่พี่น้อง <coughs> นี่จ้ะพี่น้อง หน่วยมัน พี่นะฮ่าเป็นตาสะออนหลายจ้า พี่น้อง มึงดูพุ่นนะมันทันได้สุกบันไดจ้าพี่น้องผู้ใดอยากกินมาเอาบ้านน้องดาเด้อ มีต้นหนึ่ง <laughs> ดกหลายลูกดก อันนี้หน่วยหน่อยมันมันสิตายแล้วจ้ะนี่ เด็ดออก อันนี้ อันนี้กระปุกหอมเปรย์จ้า พี่น้อง อันนี้สะระแหน่กำลังปรุงมันสิตายเห็นบ่นี่ แล้วก็หว่านหอมป้อมไว้จ้าพี่น้อง ผักสวนครัวจ้าปลูกไว้ธรรมชาตินู่นเป็นตาสะอ่อนหลายพี่น้องดูพุ่นน่ะดูพี่น้องงามหลายจ้างามหลายไปเบิ่งทางนู้นน่ะงัวหน่อยน้ำฝนจ้าพี่น้องดื้อหลาย น้ำฝน มองกล้องหน่อยเร็วมองกล้องหน่อยเร็ว <laughs> เอาเร็ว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 ขี่ขี่ย่านจ้าพี่น้อง ตื่นตั้งแต่เพิ่นป่วยเศร้าพุ่นละเพิ่นหัวกระป่วยเศร้าอืมจ้าพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนหน่วยพุ่นนะพี่น้อง มาเด้อมาขอบ้านน้องดาพี่นะ โอ้ยหน่วยใหญ่ไร อะไรคะน้ำฝน อะไรลูก กินนมไหม กินนมไหมกินนมไหม เดือนกว่าจ้ะพี่น้องดูพุ่นนะ <laughs> ขี้เล่น เล่นน้ำเฮา ดูดูดู เอามองหน้าหน่อยมองหน้าหน่อย เอามาจุ๊บหน่อยเร็วมาจุ๊บหน่อยเร็วเพื่อนนะ <laughs> มาจุ๊บหน่อยเร็ว ขี้ดื้อ ขี้ดื้อคักจ้ะพี่น้องดูนะ เอา อ่ะ ชูสองนิ้วถ่ายรูป <laughs> สิมาหยอกเขาเนี่ยพี่น้องสิมาหยอก <laughs> มาเร็ว มาทำไมล่ะ มาเร็ว <laughs> อันไหนเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ไม่หยอกไม่หยอก <laughs> ขี้หยอกขี้เล่น ถ้าพี่น้องเมืองบักนาวต่อจ้ะ <laughs> ต้นน้อยๆดกดกเลยพี่น้องพุ่นนะ อันนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ยผักขาน้องดาเป็นตะอีตนเนาะ บรรยากาศเย็นเย็นพี่น้อง หนาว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  อากาศเย็นแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ผักติ้วจ้าพี่น้อง <laughs> ไทยผักติ้วไทยผักติ้ว อันนี้บักเขืออันนี้บักเขือ เขือจ้าพี่น้อง ไปกินกับตำบักหุ่ง <laughs> อืมผักขาลองดา มีแตหยอด น้ำฝนมาหาเหล่นน้ำ <laughs> นี่กระทงหน้าจ้าพี่น้องเขางามงาม ต้นกล้วย <laughs> ฝนมาพี่เร็ว ลมลมจ้ะพี่น้อง บ้านน้องดาติดทงหน้าจ้ะ โอ้ยคุณนะอากาศ <laughs> เป็นน้ำน้ำฝน <laughs> ฝน นี่เร็ว มานี่เร็วอีกมานี่เร็วมานี่เร็ว ขี้ดื้อคัก คุณนะแลนแล้วจ้าไปแล้วคุณนะ <laughs> อันนั้นแม่มันจ้ะ พี่น้อง น้องดาก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องดานำเนเด้อจ้า บ๊ายบาย